ใครว่ากล้องหน้ารถมีไว้แค่ถ่ายตอนโดนชน แต่กล้องตัวนี้ถ่ายได้มากกว่านั้น เพราะเราเอาไว้ถ่ายคอนเทนต์ในรถได้ด้วย แถมยังมีน้อง My X ตัวนี้อยู่เป็นเพื่อนอีก น่ารักสุดๆ นี่ก็จะเป็นกล้อง 70mai dashcam 4K Omni กล้องติดหน้ารถ 360 องศา หมุนได้รอบทิศ เก็บได้ทุกมุมในรถ ความคมชัดระดับ 4K 60 frame rate ตัวกล้องเนี่ยใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 678 แล้วก็ Starvis 2 ด้วย กลางวันก็คมชัด กลางคืนก็สวย เพราะมีรูรับแสง f 1.7 ที่เด็ดของเขาคือสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะ Take Selfie Record Video Stop Record สำเนียงก็จะไทยลิสนิดนึง จะถ่ายรูปหรือตั้งวิดีโอก็ได้สบาย จะถ่ายกล้องหน้ารถปกติ หรือจะถ่าย reaction ก็ได้หมด ใครเป็นสาย road trip เนี่ย ไม่ต้องติดกล้อง action เพิ่มให้วุ่นวายเลย แล้วก็ชุดนี้ยังมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะ ตัวนี้เชื่อมต่อกับแอป 70mai สามารถดูภาพได้แบบเรียลไทม์แล้วก็ดึงไฟล์จากแอปได้เลย ไม่ต้องถอดเมม ถ้าอยากได้แบบจัดเต็มใส่ซิมได้ดูกล้อง 24 ชั่วโมง มี GPS ในตัว เก็บภาพตอนจอดก็ได้ เราสามารถเพิ่มกล่อง Hardwire Kit ที่สามารถไปติดตั้งที่ศูนย์บริการ 70mai ได้เลย ถ้าให้พูดแบบคนที่ลองใช้เองจริงๆ ที่ Jae ชอบเลยก็คือตัวกล้องเนี่ยมันเก็บได้ทุกอย่างชัดเจนจริงๆนะ ทั้งกลางวันกลางคืน จอใหญ่ถ่ายหน้ารถหรือว่าในรถก็ได้ แล้วก็ใช้งานง่ายกว่าที่คิดเยอะ ยังไม่เจอรุ่นไหนในตลาดตอนนี้ที่ทำได้ครบแบบนี้เลยนะ ใครที่กำลังหากล้องหน้ารถคุณภาพดี สามารถไปจัดกันได้เลยนะที่ 70mai